ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับในช่วงเวลานี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับแล้วก็เป็นประจำที่เราจะได้ร่วมพูดคุยกันนะครับกับประเด็นเรื่องราวของข่าวสารต่างๆนะครับในรอบสัปดาห์ว่ามีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างไปร่วมพูดคุยกันนะครับกับศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยยายิ้มวิไลนะครับตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วละครับสวัสดีครับอาจารย์ชัยยาครับ
ครับผมครับ สวัสดีครับ คุณสิทธิชัยและท่านผู้ฟังที่เคารพรักครับ
ครับก็ประเด็นร้อนของสัปดาห์นะครับแต่ละสัปดาห์ก็จะมีเรื่องราวร้อนๆต่างๆกันไปนะครับสัปดาห์นี้ก็ยังมีเช่นเดียวกันนะครับอาจารย์หลายๆคนก็
ครับครับ
สวมบทเป็นหมอดูนะฮะหมอดูการเมืองนะครับอาจารย์ครับ <laughs> มา
ผมไม่ใช่หมอดูฮะ บังเอิญก็เรียนรู้จากคุณสิทธิชัยนะฮะ
โอ้ ย
เรียน เรียนรู้จากบรรดาครูบาอาจารย์
ไม่ถึงขนาดนั้น โอ
นิสิตนักศึกษา
้ ครับ
เพื่อนๆทั้งหลายนะครับ แล้วก็เป็นนักวิชาการเป็นผู้สื่อข่าว แล้วคุณสิทธิชัยเนี่ยสอนผมเยอะมากเลยนะฮะ
อืม โอ้ยอาจารย์ไม่บังอาจครับอาจารย์ครับก็เรียกว่าเป็นการนั่งคุยกันเป็นวงอะไรอย่างเงี้ยวงข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับอาจารย์ครับเรื่องราวของ
ครับครับ ใช่ครับใช่ครับ
การเมืองนะครับปัญหาเรื่องของปากท้องเศรษฐกิจต่างๆรวมไปถึงเรื่องของปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาหลายๆคนก็มานั่งล้อมวงคุยกันเยอะอยู่นะครับอาจารย์เรื่องราวของแคนดิเดตนายกนะฮะของพรรคนู้นพรรคนี้พรรคนั้นจะมีพรรคไหนที่เข้าวินหรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้จะคุยกันด้วยแล้วก็รวมไปถึงเรื่องราวของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะฮะที่ยังคงเป็นพระเอกของเราในทุกสัปดาห์นะครับอาจารย์ครับครับ
อืมอืม อืม ครับ อืม อืม ใช่ เอาโอเคครับ มาเริ่มต้นกันเนี่ยนะฮะ จริงๆแล้วก่อนจะเริ่มต้นถึงเรื่องการเมืองไทย การเมืองในประเทศไทย เรื่องกัมพูชา เรื่องเราก็โอ้ย้ำมาโดยตลอดเนี่ยนะฮะ หนึ่งถึงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาข่าวถือว่าเป็นข่าวดีกันแล้วกันเนี่ยนะครับ ซึ่งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ต้องเรียนตามตรงนะครับ คุณสิทธิชัยครับ อันนี้เกริ่นๆนะฮะ introduction
<laughs> ครับ
โอ้ท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยไม่รู้เกิดอะไรกันขึ้นกับท่านนะครับ ก็กลับไปกลับมา อันนี้ไม่ได้ต่อว่าท่านนะครับ คนอายุเจ็ดสิบเก้า
ครับ
นะฮะ ซีนาว ซึ่งผมก็บอกไปแล้วนะฮะ ท่านก็ถือเป็นข่าวดี
อืม
เดี๋ยวคุยกันดีกว่านะครับ อย่างไรก็ตามในวันที่สิบเนี่ยนะฮะเป็นวันอาสาฬหบูชา
ครับ
และวันที่สิบเอ็ดเนี่ยก็เป็นวันเข้าพรรษานะครับ
วันอาจารย์ ครับ
ก็คนไทยก็ถือวันหยุดราชการวันที่สิบ สิบเอ็ดนะฮะ และคนไทยก็ฉวยโอกาสแน่นอน
ครับ
สิบสอง ก็เลยหยุดซะเลย ลากิจ ลาพัก ลาป่วย อะไรต่างๆก็ถือว่าหยุดยาว
อืม
ห้า วันเลยนะฮะ แต่รู้สึกว่าเอกชนวันที่สิบเอ็ด วันเข้าพรรษาไม่หยุดนะฮะธนาคารผมไม่มั่นใจอาจจะหยุดก็ได้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นแต่วันที่สิบสอง ก็เป็นเหมือนฟันหลอนะฮะก็ถือว่าหยุดยาวกันทีเดียว
อืมครับ
ก็คนก็เตรียมเดินทางกันนะฮะ กรุงเมืองไทยนี่โอ้โหวันหยุดเยอะมากทีเดียว
ครับ
ภาคเอกชนก็ต้องเรียนตามตรง ผมไม่ได้ตำหนิใครทั้งสิ้นนะฮะ
ครับ
บอกโอ้ทำไมหยุดเยอะกันอย่างนี้ หยุดมากทีเดียวเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เรียกว่ามีปัญหาทางด้านสภาวะเศรษฐกิจแล้ว ปัญหาปากท้องแล้ว ยังมีวันหยุดยาวกันอยู่นะฮะบางบริษัทก็บอกเปิดไปเถอะนะครับเราต้องทำมาหากินกันก็แล้วแต่นะครับใครจะว่ากันยังไง
ครับ
มาคุยกันถึงเรื่องของการเมืองดีกว่าแล้วก็สภาวะเศรษฐกิจนะครับคุณสิทธิชัยครับ
<chuckles> ครับ ครับ
ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันถึงในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจบางคนก็มองในแง่ดีบางคนก็มองในแง่ลบแต่อันนี้ผมวิเคราะห์นะครับผมไม่ได้เป็นพรรคใดสมาชิกใดแต่รู้จักทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาหลายท่านทีเดียวพร้อมทั้งนักวิชาการหมอดูก็ดีหลายท่านก็รู้จักผมนะฮะบังเอิญผมก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นพ่อเฒ่าแม่อุ้ยเนี่ยนะฮะของวงการทางการเมืองจิ้งจกตัวเล็กๆเนี่ยนะฮะ
<chuckles> ครับ <chuckles> ครับ
ทีนี้ถามว่ารัฐบาลของอิงหนึ่งทับสองเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
อดีตนายกแพทองธารไม่อยากเรียกอดีตเลยเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็อยู่เพียงไม่กี่เดือนเท่านั้นเองก็มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมบอกว่ามาดูซอฟต์พาวเวอร์แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะอันนี้เป็นการวิเคราะห์นะฮะผมก็ไม่รู้อีโหนอีเหน่อะไรทั้งสิ้นหรอกครับ
อืม ครับ
เป็นการวิเคราะห์ว่าท่านแพทองธารชินวัตรเนี่ยก็เรียกว่าอาจจะวางแผนก็ได้ผมไม่ทราบได้เนี่ยนะครับ
อืม ครับ
เพราะผมเป็นคนโง่คนหนึ่งนะฮะคุณสิทธิชัย
ครับ
นะฮะท่านก็มาดูซอฟต์พาวเวอร์เพื่อที่จะมาอยู่รักษาการนะฮะวางแผนไว้หรือไม่ผมไม่ทราบได้อยู่สักสามเดือนนะครับเพื่อที่จะดูในเรื่องของงบประมาณวาระสองและวาระสามและที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยดูในเรื่องของการปรับสลับโยกย้ายบรรดาข้าราชการทั้งหลายนะครับน่าจะเชื่อว่าอยู่ในตำแหน่งเนี่ยประมาณสามเดือนนะครับก็โอเคนะครับแล้วก็พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านเนี่ยมีพระมหากรุณาธิคุณมากนะครับที่จะให้อยู่สามเดือนอันนี้จะอยู่ถึงหรือไม่ถึงก็อยู่ที่ฝีไม้ลายมือแต่ประเด็นสำคัญมันมีอย่างนี้ครับคุณสุทธิชัยครับ
ครับ อืม ครับ ครับ
ดูเสมือนว่าถึงแม้ว่าจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมไปแล้วเนี่ยนะฮะแต่ทำไมทุกคนรู้สึกปฏิบัติกับคุณแพทองธารชินวัตรเนี่ยเหมือนกับนายกเลยถ้าจะดูเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม <chuckles> ครับ
เรียกว่าเดินตามอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะขออนุญาตไม่เอ่ยนามก็แล้วกันนะครับดูแลรัฐมนตรีเสมือนนายกเลยอันนี้ก็ว่ากันไปถามว่ารัฐบาลเนี่ยจะอยู่นานไหมนะครับทุกคนก็ยังฉงนฉนฉวยกันกันอยู่ว่าเอ๊ะจะอยู่นานหรือไม่ทุกคนก็ถามผมว่าลุงเป็นยังไงคุณพ่อบ้างอาจารย์บ้างพี่บ้างเนี่ยนะฮะ
<chuckles> ครับ
ว่าจะอยู่นานไหมอย่างไรเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็วิพากษ์วิจารณ์กันสุดโต่งกันเลยทีเนี้ยทุกคนเนี่ยนะฮะถามกันว่าการอยู่ของรัฐบาลเนี่ยบรรดาม็อบทั้งหลายเนี่ยนะฮะบรรดาใครต่อใครทั้งหลายในเมื่อโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมละเปลี่ยนแล้วกันแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ทุกคนก็ถอยห่างนะครับก็น้อมรับในเรื่องของ พระบรมราชโองการของในหลวงรัชกาลที่สิบเนี่ยน้อมรับกันละนะครับ
ครับ
แต่ถามว่าทุกคนก็น้อมรับแล้วก็ยืนกอดอกแล้วก็เฝ้าดูกันทุกคนก็เรียกว่าจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทีนี้ถามว่าเมื่อมีการน้อมรับกันแล้วเนี่ยทุกคนก็เฝ้าดูกันก็เฝ้าดูอยู่ห่างๆและก็เฝ้าดูแบบขอโทษทีนะฮะ
ครับ
ใช้คำเรียกว่าอาจจะเรียกว่าเป็นภาษาบ้านๆหน่อยเนี่ยเฮ้ยคุณทำงานได้หรือเปล่ารัฐบาลนี้จะทำงานได้มีผลงานดีขนาดไหนเพราะว่าสภาวะเศรษฐกิจธุรกิจปัญหาปากท้องวันนี้ผมไปบางร้านไปที่แถวเสาชิงช้าผมเป็นคนที่เรียกว่าชอบซื้อข้าวซื้อของกระจุกกระจิกซื้อพวงมาลัยซื้อฉัตรเออดีซื้อของมาบูชาพระหรือไปเดินเล่นเดี๋ยวจะจักไปมาบุญครองเนี่ย
อืม อืม ครับ
เชื่อไหมครับคุณสิริชัยครับ
ครับ
บางร้านเนี่ยบอกบางวันเนี่ยขายตั้งแต่สิบโมงเช้ายันสองสามทุ่มเนี่ยไม่ได้สักบาทนึงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วผมก็คุยกับเขาเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าอาจารย์ลุงนะฮะช่วยซื้อของหน่อยเถอะผมก็ช่วยเขานะฮะ
อืม โอ้โฮ ครับ <chuckles> ครับ ครับ
บางทีช่วยซื้อของเขาสองสามร้อยบาทเจ็ดแปดร้อยบาทเดี๋ยวบังเอิญผมก็ยัง
อืม
โชคดีเนี่ยนะฮะที่เรียกว่ายังเป็นครูบาอาจารย์ได้รายได้พิเศษบ้างจากเบี้ยประชุมบ้างซึ่งเบี้ยประชุมก็ได้พันบาทสองร้อยสามร้อยบาทเนี่ยนะฮะก็ได้มาพันกว่าบาทพันห้าร้อยบาทเดี๋ยวได้เบี้ยประชุมมาสองพันบาทแล้วก็ได้เป็นคณะวิทยาจารย์พิจารณาผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์อะไรต่างๆก็ได้จากหลากหลายมหาวิทยาลัยเนี่ยนะฮะก็ได้เบี้ยประชุมมาก็พยายามช่วยเหลือคนเนี่ยนะฮะเพราะว่าเราก็อยากให้ทุกคนมีรายได้เนี่ยวันเนี้ยนะฮะถามว่าอดีตนายกทักษิณชินวัตรเนี่ยคุณแพทองธารเนี่ยทุกคนก็ถามว่าจะอยู่นานไหมโดยเฉพาะยิ่งศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยโอ้โหทั้งอดีตนายกทักษิณชินวัตรทั้งคุณแพทองธารชินวัตรเนี่ยโดนศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยแล้วมีคดีจอโอ้โหพูดกันง่ายๆเลยเนี่ยนะฮะไม่ได้ดูหมิ่นดูแคลนเลยนะฮะ
อืม ครับ อืม ครับ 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 ครับ
จอคดีมากมายเลยน่าอาจจะยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยนะ
ครับ
แต่วันเนี้ยพูดกันตรงๆโอ้โหหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสแต่ใจอาจจะร้อนรุ่มก็เป็นได้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นแม้กระทั่งคุณสุชาติตันเจริญเนี่ยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ประกาศลาออกแล้วล่ะจากสสบัญชีรายชื่อนะครับ
อืมครับ ครับ
แล้วก็ท่านภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยท่านก็บอกมาล่าสุดเนี่ยบอกเลขากฤษฎีกาเนี่ยนะครับรักษาการนายกรัฐมนตรีเนี่ยยุบสภาไม่ได้แต่เอทำไมมีปรมาจารย์ทางกฎหมายท่านหนึ่งเนี่ยก็บอกว่า รักษาการนายกรัฐมนตรีเนี่ยสามารถยุบสภาได้ เออเราก็ไม่รู้จะฟังใครดีเหมือนกัน
<chuckles> ครับ
ทีเนี้ยถามว่าพี่น้องประชาชนวันนี้ต้องเรียนตามตรงคุณสิทธิชัย
ครับ
สับสนมากนะฮะเพราะบางคนก็ไม่รู้กฎหมายหรอกทุกคนก็พุ่งเป้าไปที่ว่าอนุญาตใช้ภาษาบรรพาดภาษาพ่อขุนนะฮะ
<chuckles> ครับ
บอกกูเนี่ยขออนุญาตเธอไม่ได้สนใจหรอกการบ้านการเมืองวันนี้อยากจะบอกว่าฉันจะหาเช้ากินค่ำได้อย่างไรจะเลี้ยงดูลูกอย่างไรส่งลูกเรียนหนังสือได้อย่างไร
อืม ครับ
เนี่ยนะฮะคือไม่ได้พุ่งเป้าไม่ได้สนอกสนใจและอยากจะดูแลครอบครัวให้ดีที่สุดให้มีความมั่นคงในชีวิตกับเมืองไทยเนี่ยนะฮะก็บอกตรงๆว่าดีมากเลยนะฮะไม่มีการปล้นมีการจี้มีการฆ่ากันบ้างเนี่ยนะฮะนักท่องเที่ยวก็ยังมีการท่องเที่ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังถึงอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการส่งออกก็ยังดีอยู่บ้างเนี่ยนะครับยังดีอยู่บ้างขีดเส้นใต้ที่อยู่บ้างเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ผมไปเจอนักท่องเที่ยวชาวอิหร่านเนี่ยมาเดินที่ตึกแดงที่ตรงข้ามจตุจักรเนี่ยโฆษณาตึกแดงให้เขาเสร็จเลยเนี่ยนะฮะไปเจอนักท่องเที่ยวชาวอิหร่านเขาบอกเอ้ยไอ้มาชอบมาเที่ยวเมืองไทยชอบอาหารไทยแล้วผมก็ถามว่าอ้าวแล้วอิสราเอลกับอิหร่านเนี่ยโจมตีกันเนี่ยไม่ได้ส่งผลเสียเขาบอกโอ้ยมันเป็นแค่พื้นที่เป็นตามสถานการณ์เท่านั้นเองไม่ได้เกิดอะไรรุนแรงอะไรมากมายนักเนี่ยนะครับ
ครับ อืม ครับ
ก็ถามก็ต่อว่าอ้าวเราอยู่มาเที่ยวบอกมันเป็นแค่สงครามในพื้นที่เท่านั้นเองไม่มีอะไรมากมายนะครับจากข่าวมันออกไปโอ้โหมันลบกันทั้งคนไทยก็หรือก็ดีชาวโลกก็ดีบอกไม่อยากไปเที่ยวอิหร่านหรอกนอกจากคนในพื้นที่จริงๆเนี่ยเขาบอกมันเป็นสงครามในพื้นที่เท่านั้นเองแล้วผมก็เจอชาวอิสราเอลที่ตึกแดงเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้เองเนี่ยคุณสิทธิชัย
อืม ครับ
เขาบอกว่าผมบอกเอ๊ะคุณมาเที่ยวได้ไงเนี่ยเขาบอกอยู่ไม่รู้อะไรหรอกบอกตรงๆเลยเพราะผมทำ TikTok ด้วยจะออกในปลายเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะฮะ
ครับ
นะฮะแล้วผมก็ถามเขาบอกอยู่มาเที่ยวได้ไงเนี่ยเขาบอกว่าเขาให้สัมภาษณ์ผมบอกเขาหัวเราะไปเลยกับผมนะฮะเขาบอกว่า
อือฮึ ครับ
ไม่มีอะไรเลยมันเป็นสงครามจุดเล็กๆเล็กๆเล็กๆเท่านั้นเองแต่เวลาข่าวคราวนี่เขาบอกดีแล้วที่อยู่มาทำข่าวเนี่ยช่วยประชาสัมพันธ์ให้ประเทศไอหน่อยผมบอกผมไม่เคยไปอิสราเอลเลยไปเทลอาวีฟเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยไอมาเที่ยวไอชอบอาหารไทยมากไม่มีอะไรหรอกไปอยู่ไปได้เลยปลอดภัยมากแล้วเราก็มองว่าเวลาเราดูข่าวเนี่ยบริโภคข่าวข่าวเนี่ยเราต้องบริโภคข้อมูลข่าวสารให้ดีๆ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คนไทยเนี่ยสนใจเรื่องการเมืองไม่สนใจสนใจเรื่องสภาวะเศรษฐกิจมากพอๆกับการเมืองเหมือนกันแต่วันนี้เขาพุ่งเป้าไปเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจปัญหาปากท้องของเขาเนี่ยมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ไม่ได้สนอกสนใจอะไรเลยดังนั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าเอาละพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับก็เรียกว่ายังคิดอยู่ในใจว่าอยากจะไล่คุณแพทองธารชินวัตรออกไป ในขณะเดียวกันก็ยังห่วงเรื่องปัญหาปากท้องยังมีการค้าขายกันอยู่ที่ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ยังมีการเปิดด่านปิดด่านกันอยู่แต่กัมพูชาเนี่ยก็เรียกว่าพูดกันตรงๆนะฮะผมก็ไม่อยากที่จะไปว่าไปกล่าวประเทศเขมรเนี่ยนะฮะว่ามีเล่ห์เหลี่ยมพอสมควรนะครับท่านอาจจะมีอะไรลึกซึ้งลึกลับซับซ้อนอะไรหรือเปล่ากับในเรื่องของตระกูลชินวัตรหรือไม่ผมไม่ทราบได้เนี่ยนะครับ
ครับ อืม อืมครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าอีกกี่เดือนอาจจะมีรัฐบาลพระราชทานมาก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นขอถือเป็นข่าวดีข่าวหนึ่งสำหรับคุณจักรภพเป็นแขนะครับก็จะได้รับการอนุมัติกลับมาเป็นโฆษกรัฐบาลภายใต้รัฐบาลของรักษาการของท่านภูมิธรรมเวชยชัยพี่อ้วนของเราเนี่ยนะฮะ
ครับ
ซึ่งก็โอเคอาจจะอยู่กี่เดือนผมก็ไม่ทราบได้เนี่ยนะครับ
ครับ
ทีเนี้ยก็บอกกันตรงๆพูดมาหลายครั้งแล้วนะฮะกองทัพฉลาดมากกองทัพบกไม่เอารถถังรถเถิงออกมาแล้วครับไม่มีทางอย่างเด็ดขาดนะครับแล้ววันนี้ก็มีการอนุโมทนาสาธุเลยนะเพราะว่าเขาฉลาดมากแล้ววันนี้กองทัพกองทัพรถถังไม่ออกมาอย่างเด็ดขาด
อืม ครับ
สังคมยุคใหม่นะฮะมันถึงแม้ว่าสภาวะเศรษฐกิจธุรกิจเนี่ยบอกตรงๆว่ามันเลวร้ายมากบางร้านเนี่ยขายอะไรไม่ออกเลยเนี่ยนะครับ
ครับ
ทีเนี้ยถามว่าท่านนายกรัฐมนตรีรักษาการนายกรัฐมนตรีพูดกันตรงๆเลยว่ารัฐบาลชุดเนี่ยทำได้แต่อาจจะรักษาการนายกเนี่ยเขาเรียกว่าเลมดักเนี่ยนะเหมือนกับเป็ดง่อยเนี่ย
อืม ครับ
ไม่สามารถที่จะบริหารราชการได้และที่สำคัญที่สุดก็ที่สำคัญที่สุดคือสถาบันกองทัพสถาบันราชการเนี่ยวันนี้ต้องบอกตรงๆว่าคือก็ไม่ค่อยมั่นใจว่ารัฐบาลจะอยู่นานขนาดไหนอาจจะใส่เกียร์ว่างก็ได้นะครับผมไม่ได้ดูหมิ่นดูแคลนราชการสถาบันราชการซึ่งเป็นองค์กรที่ใหญ่มากๆสถาบันที่ใหญ่มากสถาบันกองทัพที่ใหญ่มาก
อืม ครับ
นะครับก็อยู่ที่มันเป็นระบบ hierarchy นะฮะ hierarchy นี่คือการบังคับบัญชา
อืม
bureaucracy ระบบราชการระบบอะไรต่างๆเพราะสังคมไทยเป็นสังคมที่เก่าแก่
ครับ
นับถือในส่วนของราชการนะอะไรมากมายดังนั้นนายกเท่านั้นเองอาจจะเป็นคุณชัยเกษมก็ได้เป็นคุณอนุทินก็ได้หรือเป็นคุณ
อืม
ใครต่อใครมาก็ได้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็ต้องบอกตรงว่าเสถียรภาพของรัฐบาลวันนี้โยบยาบมากแล้วก็เปราะบางมากนะครับก็เราก็ต้องต้องเฝ้าดูกันต่อไปนะครับสามเดือนขอรัฐบาลโชคดีก็แล้วกันเนี่ยนะครับ
ครับ <chuckles> ครับ
ว่าจะทำงานได้นานมากน้อยขนาดไหนอย่างไร
ครับ
นะครับทีเนี้ยมาคุยกันถึงเรื่องของแผ่นดินไหวนะฮะที่ญี่ปุ่นก็ดียังไหวตลอดเวลาไม่น่าเชื่อเลยนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็คนไทยก็นิยมไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นกันก็ได้โปรดระมัดระวังด้วยที่ประเทศจีนสภาวะของจีนเศรษฐกิจจีนก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนี่ยนะครับแล้วก็ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้ข่าวมานะฮะบอกว่า
ครับ
อยู่ในประเทศบริหารประเทศมาสิบกว่าปีแล้วอาจจะให้ท่านลงจากเก้าอี้ได้แล้วแล้วก็เตรียมตัวคนใหม่แล้วแต่จีนเนี่ยเขาลึกซึ้งมากการเมืองเขาลึกซึ้งมากและสำคัญที่สุดเลยเนี่ยเขาบริหารประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยแบบเรียกว่าขาวสะอาดมากนะครับไม่ให้มีการทุจริตประพฤติมิชอบเลยแล้วท่านสีจิ้นผิงเนี่ยท่านก็อาจจะเรียกว่า
อืม ครับ
ตระหนักรู้แล้ววางแผนดีแล้ววางโครงสร้างดีวางระบบดีแล้วเนี่ยก็เชื่อมั่นว่าท่านทำได้ดีแล้วแล้วก็สามารถที่จะบริหารประเทศให้ได้ดีจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะผมว่าในกลุ่มอาเซียนของเราเนี่ยก็มีการบริหารประเทศอย่างดีทีเดียวนะฮะแต่ถามว่ามันก็เหมือนกับประเภทกลุ่มประเทศที่ฟันผุนะฮะ
ครับ ครับ
มันไม่เคยสมบูรณ์แบบสักเท่าไหร่อีกหนึ่งข่าวสุดท้ายก็คงจะร่ายยาวสัก
อืม
เจ็ดแปด นาทีเนี่ยนะฮะ
ครับ
ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยตั้งแต่ เข้ามาสาบานตนรับตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีวันที่ ยี่สิบ มกราคมเนี่ย ไม่รู้ท่านเป็นอะไรนะฮะอายุเจ็ดสิบแปด
<chuckles>
เจ็ดสิบเก้า นะครับเพิ่งวันเกิดมา
ครับ
คนอเมริกันเนี่ยประท้วงอย่างมากมายทีเดียวนะฮะไม่ชอบนโยบายเรื่องกำแพงภาษีเหยียดสีผิวนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะ
อืม
ไม่พึงพอใจกับคนที่เป็นทั้งกระทงกระเทยพวก แอล จี บี ที คิว เนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็เรียกว่าตั้งกำแพงภาษีไม่ใช่ชาวเม็กซิกันนี่เข้ามาแล้วก็ มีปัญหากับมหาวิทยาลัยต่างๆไม่ให้รับนักศึกษาต่างประเทศมันมีในเรื่องของ Project ยี่สิบห้า นะครับซึ่งเป็นแผนที่ลึกซึ้งมากผมว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยไม่ได้ทำคิดคนเดียวหรอกอาจจะมีทีมงานซึ่งเป็นทีมงานที่สำคัญที่ต่อต้านในเรื่องของทีมงานของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
ซึ่งก็เรียกว่าลึกซึ้งมากนะครับต้องการทั้งสมาชิกรีพับลิกันเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาก็อยู่ทนกันไปเขาก็รักประเทศชาติของเขาเขารักคนอเมริกันสามเกือบเกือบจะสี่ร้อยล้านคนเนี่ย
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับข่าวล่าสุดเลยเนี่ยนะครับ
ครับ
ประกาศอัตราภาษีเนี่ยใหม่สิบสี่ประเทศมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับไทยถูกเรียกเก็บภาษีเนี่ย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ลาวเมียนมาเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะกัมพูชาลดลงเหลือเท่ากับไทย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
ขณะที่มาเลเซียญี่ปุ่นเจอภาษีขึ้นภาษีเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะทั้งนี้เนี่ยโดนัลด์ทรัมป์ได้เพิ่งประกาศวันที่สิบแปดกรกฎาคมเนี่ยนะครับซึ่งโพสต์ในหนังสือพิมพ์ผ่าน Truth Social ประกาศนำเข้าสินค้าอัตราใหม่ สิบสี่ ประเทศนะครับเริ่มวันที่หนึ่งสิงหาคม สิบสี่ ประเทศเนี่ยนะครับมีทั้งหมดเนี่ยนะฮะอย่างลาวเนี่ยเจอ
ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดเหลือ แปดเปอร์เซ็นต์ จากเดิม สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประเทศสหภาพเมียนมานะฮะจาก
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดลงเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ จากเดิม สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กัมพูชา สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ลดลงจาก สิบสามเปอร์เซ็นต์ คือตัวเลขต่างๆเนี่ยเรามามุ่งเน้นในประเทศไทยเนี่ย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมนะครับแล้วก็ หลากหลายประเทศนะฮะอย่างประเทศเกาหลีใต้เนี่ยเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาเลเซีย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับญี่ปุ่น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่าทำไมญี่ปุ่นนี่ ยี่สิบห้า มาเลเซีย ยี่สิบห้า นะครับแล้วก็ประเทศไทย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือญี่ปุ่นก็ดีนะครับมาเลเซียก็ดีเกาหลีใต้เนี่ยเขาเป็นพันธมิตรที่ดีแล้วก็แนบแน่นกับประเทศอเมริกามากมายแต่ไทยเนี่ยผมว่าเป็นการวิเคราะห์นะฮะ
อืม ครับ
ผมว่าประเทศอเมริกาเนี่ยค่อนข้างไม่ค่อยเรียกว่าไม่ค่อยมั่นใจกับประเทศไทยเพราะประเทศไทยเนี่ยเป็นกลางมากเดี๋ยวก็เรียกว่าเป็นกลางทั้งเอาทั้งประเทศจีนก็เอาด้วยเอาทั้งอเมริกาด้วยเขาก็ไม่ค่อยมั่นใจใช้อาจจะนะฮะเพราะฉะนั้นก็ยังเอาว่า
อืม อือฮึครับ
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ท่านรัฐมนตรีคลังคุณพิชัยชุณหวัชระเนี่ยก็โอเคเข้ามาแล้วล่ะนะครับแล้วก็เพิ่งกลับจากอเมริกาก็เจรจากันละในเชิงธุรกิจทีนี้การเจรจาในเชิงธุรกิจเนี่ยก็มีกลยุทธ์ละโอเคอาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้ในอนาคตเนี่ยนะครับถ้าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยซึ่งโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยอาจจะขอกลับมาตั้งสมัยที่สามมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับเพราะรัฐธรรมนูญเขากำหนดไว้เนี่ยเพราะฉะนั้นคุณทรัมป์แกก็โอ้โหตั้งท่าเลยเรียกว่าวางแผนอย่างลึกซึ้งผมว่า
ครับ ครับ <chuckles>
อเมริกาเนี่ยเขาก็มีคนที่ฉลาดมากมายแล้วก็กีดกันโดยเฉพาะยิ่งนักศึกษาชาวจีนเนี่ยกับมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยดังๆทั้งหลายเนี่ยไม่ให้เข้ามาศึกษาเพื่อไม่ให้ได้รับความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีดีๆแล้วกลับไปพัฒนาประเทศแต่บอกตรงๆนะฮะ
อืม ครับ
มันไม่สามารถกีดกันได้หรอกเพราะวันนี้ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีโซเชียลมีเดียเนี่ยมันโอ้โหมีครูบาอาจารย์ดีๆมาเรียนหนังสือในประเทศเขาอย่างมากมายทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นมันเกิดการแข่งขันกันละแล้ววันนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจโลกไปหรือ
ครับ
New World Order ละนะฮะเพราะฉะนั้น ก็ต้องเรียนตามตรงว่าเราต้องเฝ้าติดตามทั้งการเมืองไทยการเมืองระหว่างประเทศทุกสิ่งทุกอย่างแบบตาไม่กระพริบเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องเฝ้าจับตาดู
ครับ
การเมืองไทยเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งการเมืองไทยเนี่ยแบบตาไม่กระพริบเนี่ยแทบจะทุกชั่วโมงกันแล้วกันนะครับมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาคุณสิทธิชัยยังไงต้องฝากเนื้อฝากตัวคุณสิทธิชัยนะฮะเป็น
ครับ ครับ โอ้ <chuckles>
ครูบาอาจารย์ผมนะฮะ
โอ้โฮ
ในการ
มิบังอาจครับอาจารย์ <chuckles>
ในการ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราก็ต้องเฝ้าติดตามแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอยากให้คนไทยรักชาติบ้านเมืองครับรักประเทศชาติ
อืม ครับ
แล้วก็ขอให้พระสยามเทวาธิราชเนี่ยดูแลชาติบ้านเมืองดูแล คนไทยให้ดีๆนะครับแล้วก็ดูแลประเทศชาติดูแลปัญหาปากท้องพยายามช่วยเหลือคนไทยมีกองทุนมีมูลนิธิทั้งหลายภาคเอกชนบรรดาร้านคงร้านค้าต่างๆเนี่ยต้องเรียนตามตรงคุณสิทธิชัย
ครับ
ก็ย่ำแย่มากๆเนี่ยนะครับเพราะว่า
อืมครับ
ในเชิงธุรกิจในเชิงเศรษฐกิจเนี่ยแต่ผมก็เห็นฝรั่งมังค่าเนี่ยมาเที่ยวเมืองไทยมากมายแล้วบอกว่าชอบอยู่เมืองไทยมากผสมภาษีเนี่ยก็เรียกว่า การดูลงดูแลเนี่ยอยู่ง่ายสะดวกง่ายกินง่ายราคาถูกมากกว่า แล้วก็จะย้ายมาอยู่เมืองไทยนะครับ อากาศก็สบายคืออุ่นๆนะครับ อาจจะร้อนบ้างเป็นบางครั้งแล้วฝนก็ตกนะครับ แล้วก็อาหารก็ถูกราคาก็ดีนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนว่า ผมว่าประเทศไทยเนี่ยนะฮะผมว่าไม่ตกอับหรอกครับ เพราะมีวัดวาอารามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองนะครับผมก็ฝากไว้ว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยแน่นอนครับ
อืม
คุณสิทธิชัยครับ
ครับก็เป็นประเด็นต่างๆที่ร่วมพูดคุยในวันนี้นะครับ
อืม
ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ไชยายิ้มวิไลนะครับ ที่มาร่วมพูดคุยนะครับ สัปดาห์หน้าจะมีประเด็นอะไรอีกบ้าง ต้องติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับผมครับ ขอบพระคุณนะครับ ท่านอาจารย์ครับ
โอ้ครับ อาจารย์ไชยาครับขอบพระคุณครับ
ครับ ครับ ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันนะครับ ในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทยครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว ผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่าน ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับ และคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะติดตามรับฟังรายการย้อนหลังกันได้นะครับ ทาง YouTube Rtarf Podcast นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย